สืบเนื่องมาจากวันก่อนซื้อเก้าอี้มา1ตัวแรกก็ลองซื้อมาแหละว่ามันจะโอเคหรือเปล่า เฮ้ยแล้วทีนี้ราคานี้มันใช้ดีอ่ะแล้วฉันก็เลยซื้อมาอีกตัวหนึ่ง พอรอบก่อนได้เงินคืนมา100กว่าบาท รอบนี้ก็เลยกดร้านเดิมเลยจ้า เหมือนเดิมเวลาเราจะซื้อสินค้าชำระปลายทางเท่านั้นจ้ะ ราคาสินค้าจริงรวมส่งก็คือ819อ่ะเนาะ แล้วทีนี้ของเรามี Lazada โบนัสแล้วก็คูปองส่วนลดค่าส่งที่เคยเก็บไว้อะเนาะ เครดิตสะสมของรอบก่อนที่เราเคยซื้อมันได้เงินคืนอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้ก็เป็นคูปองเงินคืนที่ Lazada ร่วมแคมเปญอ่ะคล้ายๆว่า Lazada จัดให้เราซื้อ Lazada ก็แจกคูปองอะไรเงี้ย เวลาจะซื้อของอ่ะ เก็บคูปองส่วนลดอะไรให้หมดเลยนะแก เนี่ยเห็นไหมรอบนี้จาก 819 ที่รวมส่งอ่ะ เหลือ 622 อ่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก กดสั่งซื้อไปเลยจ้า เนี่ยมันจะได้เงินคืนอีกแล้วเห็นไหม173 บาท รอบหน้าฉันมีเงินอีก 173 บาท เพื่อซื้อสินค้าครั้งถัดไป การซื้อสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว นี่แกดูแบบนี้เลย เก้าอี้สวยมากที่ซื้อมาน่ะ คือก็แข็งแรงใช้ได้แบบนี้เลยนะ ตามแบบเลย มันปรับที่แขนได้ล้อก็โอเค วัสดุก็โอเค แข็งแรงดี จะมีสีเทาด้วยนะ แล้วก็สีดำล้วนอย่างเงี้ย ที่ไม่มีสีขาวอ่ะ มันก็มี3สีแหละ แกไปเลือกดู เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ค่าส่งก็โอเค มีคอยส่วนลด มีเงินคืน แล้วก็อะไรอีกอ่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ ไปดูเอานะ